เกิดอยู่ไซยู่ลาวอยู่บ้านใดเมืองใดแค้งใดลูกไพรอองูขอมลผุ้มล้างของเจ้าเน่แล้วให้คนกระทักมหาส่วนตัวแซดมหาหน่อยละคอมเมนต์ขอยก่บุหัวเป็นยังคือมีคนสนใจเกี่ยวกับขอมูลุูมล้างของข่อยเกิดอยู่ไซบ้านใดเมืองใดลูกไพรเนาะร้ายขนาดนี้ขอยก็บอสสมาสิไปคอมเมนต์ตอบแต่ละบอลแต่ละบอลดือว่าแซดหาแต่ละคนไหนเนาะแต่ว่าขอยจะเเราเป็นเรื่องลาวของข่อยให้ทุกคนไหนฟังให้ทุกคนไดนหูน้ำกันเนาะสำหรับคนที่อยากหูเนาะ แต่ว่าคลิปนี้อาจจะเอาแน่ถ้าภายยังบ่ทันมีเวลาเบิ่งก็ให้แชร์ไปๆแล้วกะมีเวลาจังค่อยเข้ามาเบิ่งก็ได้เนาะก่อนอื่นต้องขอแนะนําตัวเองก่อนเนาะว่าข่อยชื่อสิรินะแม่นชื่อปีใหม่ชื่อแท้แม่นางทัศคกรศิลปกิจและตอนนี้กําลังอาศัยอยู่ในประเทศอังกฤษซึ่งว่ามาอยู่นี่หาก็ได้5เดือนป้ายเนาะมาอยู่น้ําแฟนอยู่นํา รอบครัวแฟนก็คือจะมีพอ่อแม่แฟนหลกวกข่อยได้ขอบรัวก็จะมีอยูซีคนเนาะนก็คือเรื่องเล่าชีวิตที่ข่อยจะเลา่าให้ทุกคนไดนฟังนี่ก็คือเป็นเรื่องเล่าชีวิตของข่อยตั้งแต่ข่อยน,น้อยๆเนาะจนเฒ่าปัจจุบันเรื่องเล่าชีวิตของข่อยอาจจะบ่ได้สมบูรณ์อาจจะบ่ได้คือคนอื่นเนาะอาจจะผ่านอุปสรรคหลายๆอย่ยางมากจนมาได้มาเติบโตขนาดนี้เนะยาะใหญ่ขนาดนี้เห็นนะ ตั้งแต่ใน,นหน่อยเจ็ดอายุประมาณนี้ซาไปาปีสิเขาสามสิบแล้วทุกคนข่อยเจ้าเล่าผืนฐานชีวิตจ,จริงของข่อยที่เกิดขึ้นจริงในอดีตเนาะในลบาบังจิข่อยเล่าคลิปเนาะข่อยกระจาให้ทุกคนได้เห็นภาพบรรยากาศของฟาร์มเกี่ยวกับสัตว์เกี่ยวกับนัวเพื่อให้ทุกคนได้ฟังคนเพลินไปเลยเนาะแต่คอนเต้กี้ผื้นฐานแท้ๆลราเป็นพ่อแม่เป็นคนช้ยาบุรีเนาะเมืองปากไล่หลังจากท่วาเนาะพ่อแม่เกิดข่อยมาแล้วเนาะ แล้วก็เกิดน้องขออีกคนนึงแล้วครอบครัวทุกข์ยากเนาะพอกับแม่ก็หอบไปไทยเนาะเพื่อไปหาเงินไปรับจ้างทํางานก่อสร้างหลังจากเฮ็ดมาได้ระยะนึงเนาะตอนนั้นข่อยก็อายุยังน้อยยังบ่ทันจือความได้เนาะพ่อจากที่ว่าป่าลุงเพิ่นเล่าสู่ฟังเนาะน้องสาวขงข่อยก็ยังน้อยๆอยู่เนาะข่อยหาก็ยังน้อยๆกปากเปนปากมาเจาะมาแจเนาะตอนนั้น แม่ข่อยได้เสียชีวิตอยู่ที่สมุรปากการประเทศไทยเนาะอยู่ในแขมกอสางเขมค้นงานกอสางเนาะแม่เสียชีวิตน้องสาวข่อยกันยังน,น้อยๆตอนนั้นน้องสาวข่อยปากยังบ่ทันเด้เป็นซ้ำหลังจากที่ว่าแม่พันเสียชีวิตเนาะเนื่องเหตุจากเสียชีวิตก็คือแม่พันนอนไร้ตายหลังจากพันเสียชีวิตแล้วเนาะ โชของเพิ่นเนาะก้าบวบสมาศจะเอากลับมาเลาวได้เพราะว่าทางเฮาเนาะบ่มีเงินสิไปหับซชเพิ่นก็จําเป็นต้องได้หมอบภายทางพี่น้องอยู่ไทยเนาะกับทางโรงพยาบาลเพิ่นเป็นคนจัดการหลังจากแม่เสียชีวิตแม่่ถของ่อยก็ได้เอา่อยกลับมาอยู่เลาส่วนน้องสาวอง่อยก็ถือคนไทยเขาเจ้าหับเอาไปเลีย้ยงเพราะว่าเขาเจะาะบ่มีลูก หลังจากที่แม่เถาหับข่อยมาเนาะข็ได้มาอยู่ใส่ยะได้ามาอยู่นําแม่เถาแม่ของแม่เนาะหลังจากแม่เถาเสียชีวิตข่อยก็อยู่น้าพอเถาตามเตาะตามต้อยตามกลนพอเถาเนาะตอนนั้นข่อยอายุประมาณหาหกปีนี่แหละที่ว่าตามติดตามตอยพอเถาเนาะเราไปไซกับแม่หายน,นากวนเราเป็นขาดเราบ่ได้เนาะจนกระถังว่าอายของพอข่อยเนาะ ชีวายูเมืออโค้งกับปากเซีเขาเจาะงเมื่อบ้านหลังจากเขาเจาะงเมื่อบ้านเขาเจาะก็ไปหับเอาขอ่ลงมาอยู่ใต้ตอนนั่นตอนที่ยั่งน้อยเนาะหายหายแท้หายหหว่าบ่อยากจากพอเทาพอติดพอเถาแห้งเนาะเพื่อนกะไปหับเอาจากบ้านเนาะบานที่ยุ้มเป็นบานเขนอกเนาะเอามาอยูุในตัวเมืองเนาะมาพักอยู่ตัวเมืองปากไา่ หายแถอะหายวายาย่างเนอะเต็มปากไ่เนาะสิกลับเมื่อบ้านหายเถอะหายวาพักอยู่ปากไ่ขึ้นหนึ่งลังจากที่ว่าพักอยู่ปากไ่ขึ้นนึงล้วก็คือนั่งเฮอเนาะแต่ปากไ่มากนคาข้อน้องเวียงจันทร์แล้วก็พักกิน่คนคาข้อน้งเวียงจันทร์ขึ้นหนึ่งยวมเงนินพี่น้องหลังจากนั้นเพิ่นก็นเอาเ้าลงมาตาเนาะลงมาพักอยู่ปากเซ่เนาะขึ้นหนึ่ง ชือไดว่าตอนที่อยู่ปากเซสว่งมาามือนั่นก็คือมาถึกสว่งบุญบาทเนาะบุญบาทบานแฮเมืองปากเซแข็งจำปัสักซึ่งว่าเฮือนของลูกเนาะติดกับวัดเลยทุกคนแต่ว่าไปหลินวุ่นวัดเนาะไปยางหล่ออุนวัดแล้วก็กับมามูหูทากมาทุกคนนั่งหายหายแท้หายว่าหายหายสิกับเฮือนเนาะก็จะบอกเขาจะาขอคอยเป็นคนนั้นนันนี่นะตอนยังหน่อยกบอายุหาปีหกปีกับปากเป็นแน่แล้วเนาะ แล้วก็นั่งไห้แล้วมีคนมาถามเนาะเป็นเพื่อนขางบาทเนี่ยแล้วเขาจะมาถามว่าจะเป็นลูกไผ่เป็นยังคือมานั่งไห้ฉันยัสนสิ่งเจ้าก็ถามเนาะเขาเจ้าจก็ถามถามลายเธอถามลายขังเนาะทุกคนพอเขาบอกสำเนียงใส่เนื้อเขาจะบโเขาใจคอยเนาะเขาเจ้าจก็สี่บอกนี่เด้ฉันคอยค้นมาเดียวหน่ทุกคนเอ้ยเนาะนั่งไห้อยู่นะหนาเฮือนเฮือนลูกเนาะึ้นมาเดียวหน้จังเป็นสาสตร์ผัวจังเป็นสัตว์พัวเจ้าของเนาะคิดมากกับอีต้นเจ้าของตอนนั้นกับพอแห้งเนาะทุกคนแบบ เป็นเด็กหน่อยที่ว่ามาแต่บอนอื่นบอนไก่แล้วบอหูจักไพสิกัมานางหายเนาะเขามากับป่ากับลุงกับแม่นอยู่ว่าเป็นป่าเป็นลูกเฮาแต่ว่าเฮามาเจอเพิ่นครั้งแรกกฮู้จักกันได้ซองเสมอกับบ่ดนสิน่ะที่ผ่านมา,าก็อยู่กับพ่อเฒ่าก็ฮู้จักแต่พ่อเฒ่เาหลังจากนั้นน่ะเพิ่นก็เอามาอยู่เมืองโคงชื่อใดว่ามาสวงมาเมืองโคงสงนั้นมันเป็นกลางปีก็เลยบ่ได้เข้าเียน เมื่อใดเขาห้องแขกจะเป็นได้ถามาอยู่กับญาเนาะเมย์ของพอแล้วก,อก,กอออ็อยู่กับออ้ก๊กของพอเนาะอยู่กับเพิ่นขอครัว่าเพิ่นกับบ่ไ้มีเนาะสว่งจีวายอยู่น้ำเพิ่นกะเห็ดเวียกตั้งแต่น่ยตอนยังหน่อยเลยทุกคนตักน่ำเนาะให้เม่อาพอแม่์เพิ่นกะ บวแข็งแห้งแน่เนาะตักน้าให้แม่อาบให้ย่าอาบแล้วก็ใส่ในขอบขว้าทุกคนตักน้าคล้องกันฮาบแต่ละมือหาบแทถาหาว่าเนาะแต่ละมือต้องในหาบเนาะก่อนสิไปห้องเฮียนเลอะห,ห้องเฮียนมากก็ต้องในหาบเนาะการหนึ่งเขาเห็ดกินเห็ดยากอีกิจกรรมเปนพอเป็นเห็ดให้กินเนาะแต่ว่าของกินกับบริกินของกินดีเราพอขอบขว้าฮาบวมีเนาะขอบขวาขาขาบ้ขขวาฮาทุกบางมือก็หอดอดเขาดอดหนามทุก แต่ละมือบ่มีแล้วว่าสิได้เงินไปฮงเฮียนเนาะเพราะว่าเพิ่นกับโบมีคือกันเนาะตอนยังน้อยก็คือเป็นอยังที่ชีวิตลําบากลําบากทุกคนแม่เห็นข้าเจ้ากินขนุ่มอะนะโมคูกินขนุมนี่ได้แต่ขึืนน้ำลายน้ำข้าเจ้ายากสิตายกับโบมีเงินสื่อเนอะาะบบเคยเสีย่าไไ้นุ่งเครื่องไม่เนาะสุดนักเฮียนนะสุดเดียวเนาะนุ่งสองปีสามปีํากัน บ่ม,มี่ดอกได้เงินไปหุงเฮียนได้กินขขานมแสบแสบได้กินอาหารอร่อยบ่ม,มีดอกทุกคนอาหารแสบสุดนั่นก็คือปนไข่ปนไข่หน่วยเดียวนะกิน,บนเบิดเฮือนความถุกความอยากเนาะเขาฮ้งเฮียนแต่ปอนึงเนาะหอดหม้อนึงยุ่มหองโค้ง,คงสวงระยะที่เฮียนนะทุกคนใส่ก็ใส่เกือบขาดเนาะเกือบพี่แต่ขาดขาดเฮียนคนส่ง สงฆ์กสงขาดนเสือนักเรียนก็เสือตัวเดียวเนาะใส่ซ้ำๆๆๆเสือเองเอแยะปี2ปีกะนุ่งเสือตัวเดียวอยู่หันเนาะปีดีปีใด๋ที่ว่าได้เครื่องใหม่เนาะเอืยเพิ่นซื้อให้กับ2ปีเนซื้อให้เธอนึงกะซื้อุดนักเรียนให้ดีใจดีใจกับทุกคนบ่เคยว่าสิได้เงินไปห้องคงเรียนคือหมูคือูดอกทุกคนที่ว่าเคยได้เงิน500 1,000ก็คือตอนที่เรียนเนาะ มันสารกระแตะมันจะมีวิสาหัตกรรมเนาะมู่ครูเ,เจ้าจ้างสิสารกระแตะปั้นนั่นปั้นนี่ก็พอได้ไป1,500บางเชื้อเพิ่นกะให้กินขาวน,นุ่มเหี้ยนเนาะจนฮอดหม้อนึงอยู่หม้อสโค้งหลังจากนั้นก็ย้ายมา เฮี้ยนอยู่ปากเซ่เนาะมอสองหอนมอหาส่งไละยะที่เฮี้ยนอยู่ปากเซ่กับชีวิตลำบากกับกำแห้งก็ทุกคนเนาะอยู่น้ำ่าอยู่น้ำลูกเนาะต้องได้ย่างไปห้งเฮี้ยนแต่ละมือเนาะย่างแต่หัวผู้เบจี้งมาห้งเฮี้ยนเฮี้ยนอยู่มอตอนบ้านเฮ่เนาะเฮาย้ายมาอยู่กับลุงผู้นี้คือคิดว่าอาจะมีการศึกษาที่ดีกว่าเนาะเพราะว่าลุงเิ่นเหตุวีย อยู่ในองค์การจัดต่างของรัดเป็นคู่เนาะแล้วก็ป้าเพิ่นเห็ดเวียกัสิรัมเนาะเห็ดสวนแต่ละมือก็คือตื่นตั้งแต่สามโมงเสาทุกคนตักหนาำยู่หวยเจียงมาโฮดพักเนาะเลาะฮดพักเพิ่นก็เห็ดลายลายอะไตะกี้หลังจากที่ว่าโฮดพักแล้วแล้วเนาะก็ต้องไปองคเรียนไปองค์เรียนกันย่งางทุกคนย่งางแต่หอยผู้บะเจียงพุ่น ผ่านหวยผ่านปลาผ่านปลาสายย่างมานอผ่านทงหน้ารัดมานอเมาเฮียนหลังจากเหลืองเฮียนแล้วก็ย่างกลับไปขึ้นเนาะกลับไปขึ้นแล้วก็ตอนแรกกลับไปพักคือเกาดพักแล้วก็ปูพักซอยเพิ่นเนาะปูพักเนาะจนกระถังว่าวิทยุปิดสถานีจังไนเนาะเนาะแต่ละมือกับประมาณสิบสองโมงกลางคืนจังไนเนาะเนาะบางมือกับจนว่ไน้นอนทุกคนล้างพักเนาะ ลลางผักหอมปลอมลลางผักนะี่ยลลางผักแล้วเนาะตื่นอีกมั่อกีกันเลน,นอนอยู่ประมาณ30นาทีปาเพิ่นก็นมาปุ๊กแต่สาวสาวฮาร์ปพักเนาะแต่หัวผู้บาดเจียงไปลาดรถอยู่บ้านเฮความถูกความยากเนะบบาะฮาบ์ปได้เนาะเพิ่นก็ว่าหายเนาะแต่ขอบใจเพิ่นได้ร้ายเนาะถ้าบ่มีเพิ่นเท่ากับโบเข้มแข็งในมือนีเนาะชีวิตก็คือถูกอยากลําบากแห้งเนะาะบ่ได้ใช้สิสบาย จือไหว่าตอนตีเฮียนไก่สีจบทุกคนไก่สีเสียงจบมอ่อซีตอนนั้นก็คือฝนตกแห้งแห้งเนาะเป็นวิชาภาษาอังกฤษเนาะเสียงจบสันมส์ม่อซีย่างมาเนาะย่ยางผ่านป่าผ่านเขามาแล้วมาเจอหวยขามห่วยบย่อใดทุกคนเอยนางหาย,ยห่วยนางหายเพราะว่าขามบา่อใดขามไปกระนำสิพัดนำสีสู นั่งหายอยู่หวยนั่งหายย่อนหยังนั่งหายย่อนว่าตัวเองสิบ่ได้เซงเนาะสิบ่ได้จบน้ําหมูก็หายหาแท้ใว่านางถาจนกว่าว่าน้ํามันสิบกเนาะน้ํามันบกได้ครึ่งนึงเนาะก็ลุยลุยน้ํามาทุกคนย่างมาเฮียนโศกดีแต่พอมาหอดงเียนแล้วเนาะอาจารย์เพิ่นยังบ่ทันได้เซงเพราะว่าบ่มีแต่เฮาเนาะที่ว่าบ่ได้มาเนาะ เพราะว่าขาเจักอาจารยานฝนเปียกฝนอีก,กเนเจยขอาจารย์ก็เลยถามูอถาครูโศกดีแต่ว่าอาจารย์เพิ่นเปลี่ยนจากสวงเสียงตอนเสาเนาะมาเป็นสวงเสียงตอนแรงชีวิตก็คือลำบากลำบากทุกคนบ่มีแต่ว,ว่าสิได้เงินไปห้องหามงเฮียนคือมูเนาะอดทนป่าเพิ่นกระดูรดู๋นานเพิ่นผ้าตื่นแต่เสราร์เขาจะเป็นต้องได้ตื่นน้ำเพิินเพราะว่าเขาอยู่น้ำเพิินเนาะเพิ่นผ้าเขานอนเดิ้เขาก็ต้องได้นอนเดิ้น้ำเพิิน ยามบุญยามศิลบ่มีรอกว่าสิได้ไปหลินบุญน้ำเพิ่นเนาะพีไม้กับเฝาสุวรรณบุญทรงเฮอกระเห็ดบังขาลามซอยเพ่นเนาะคนอื่นเขาจะไปหลินบุญทรงเฮอถึบๆเนาะไปเลาะเบืองนันเบืองนี่เฮาบ่หาบบาังขาลามคายสวยป่าชีวิตก็คือเป็นอยังที่ลำบากอีลีเนาะตอนยังหน่อยนะทุกคนยากไปหลินไปเที่ยวก็บ่ได้ไปเนาะเวลาไปห้องเรียนเห็นหมูคูกินขนมนะทุกคนได้แต่กินน้ำลายยากกับบ่มีปัญญาสิกินเนาะ เพราะว่าเฮาบ่มีเงินบ่มีดอกว่าสิได้เครื่องใหม่นําหมู่เนาะสิสิได้ของขวัญปีหมอกปีใหม่ได้นุ่งเสื้อไม้งามๆคือหมูเนาะบ่มีดอกตอนนั้นเนาะจื่อไรตอนนั้นก็คือเป็นปีใหม่ตอนนั้นก็คือเฮียนอยู่ประมาณม4แลทุกคนเอื้อยเนาะเพิ่นซื้อเครื่องให้เสื้อตัวนึงกับสงแซมตัวนึงเนาะเป็นเอื้อยลูกของลุงเนาะที่ว่าอยู่เมืองโงแต่ว่าเฮาเอิ้นเพิ่นว่าเอื้อยแล้วก็เอิ้น พอแม่ของเพิินว่าพอแม่เนาะเพิินเห็ดเวียกขคลายเครื่องน้ำเวียดเพิ่นซสือมาไห่เนาะดีใจดีใจก็ทุกคนไดนเครื่องไม่เนาะความาดีใจแห้งนะเครื่องไม่บได้นุงก็ทุกคนหยาดมันเกา่าอหยาดมันเปื้อนเนาะบบยอมนุงเครื่องหม่เอาไว้แย่งซื้อ,อพอเฮียนจบหม้อซีกลับไปเฮียนต่อหม้อหาอยู่หม้อซอพน่นไส้ตอนนั้นก็คือมีมูไลยเนาะ แต่ว่ามูเข้าเจ้ากับเป็นคนที่ขาเจามีเงินแน่เพราะว่ามีลูกเวียดลูกจีนยังขาเจ้าไม่เฮียน้านกัรไล่คนเนาะแต่ว่าเขากับบอด้มีคือมูดอกเนาะตอนพักเที่ยงเนาะขาเจ้ากับก้าป่านกับเพื่อนข้าเบิดแล้วก็มีมูบางคนที่ขาเจ้าบ,บริด้กับแล้ขวาขาเจาะกับบินเขายู้านเขาเจ้าส่วนไปกินเขาเนะตัวเองบอกว่าบ,าบ่ยากที่แท้นยากสีตายทุกคนแต่ว่าตัวเองบ่มีเงินเนาะด้แต่อดอยู่มูส่วนไปไซไปกินขนมไปลงหอกลงหานบ่าเคยไปน้ำมูดอกทุกคน มีแต่ว่าโบยากทิแทพในใจเห็นโบมีเงินทุกคนแต่ว่าตอนที่อยู่หันเนาะอาจารย์นะเพิ่นกะจะเก็บเนาะเงินสื่อน้ำเนาะทุกๆอาทิตย์ก็จะเปลี่ยนเพี้ยนกันไปเนาะมูคูเพิ่นก็นออกให้เนาะเพิ่อนอีตโตนเนาะมูคูบางคนจะเข้าหูว่าเฮาโบมีเงินสินะเวลาเขาไปหันเขาจะกระสือขนุใหม่เฮาบางคนจะเข้าหูแล้วว่าเฮาทุกเฮาโบมีเฮาอยากสีตายเฮาก็โบมีเงินสื่อนะคนเว,วีเเย,ย,เเยดบางคนเขาเจะอ,อีตโตนเนาะเขาเจะกะ ให้เงินเนาะเวลาอาจารย์เก็บค่าน,านั่นค่ะนี้เนาะเก็บ1,000 2,000จังหมู่ครูเขาก็ออกให้ก็ขอบใจเขาหลายๆเนาะว่าหมู่ครูเขาเจ้าอินดูเฮาอีตนเฮาเนาะเฮาก็ตอบแทนหมู่ด้วยกาเขียนหนังสือแทนให้หมู่เนาะเวลาเฮาเซงนั่นเซงนี่เนาะเฮาได้อีหยงังเนาะหมู่ครูก็เขามาหาเฮาให้หมู่กายคือเป็นอีหยงังที่แบบทุกข์ากแหงเนาะหมู่ครูก็อีตนเฮา หมูห้เฮามาเฮากะห้หมูกลับแต่ว่าเฮาหันบ่มีเงินจิไปช่วยเลือเพนเนาะบ่มีสิ่งอื่นที่ไปตอบแทนหมูคูเนาะเฮากะช่วยหมูคูได้ซ้าที่เฮาซอยเนาะเวลาหมูคูวาเขียนหนังสือให้ได้บันแหสิกะเขียนให้หมูเนาะเวลายามเสงหมูว่ากายได้บันแฮ่เฮากะห้หมูกายเนาะเพราะว่าอีหยังเฮาบ่มีเงินมีคําจิไปตอบแทนหมูเนาะหมูคูมีขนุมข้าวตบหมูคูก็ซื้อมาให้กินเนาะบางเชื่อเนาะเลิกเฮียนมากก็ต้องในย่าง แต่ม้อซอพ่นไส้หน,นาะมาบันแฮหมูบางคนข้าเจ้าหินเฮายางข้าเจาก็มาทรงเนาะหมูบางคนข้าเจาะอีตน้นข้าเจกากระหลอเข้าเจามาทรงบางม,บม,มือ่มีหมูมาทรงกับตออไหนย่างมาเนาะตอนไปละโชคดีแน่เนาะเพราะว่าอายลูกป่าเนาะเพิ่นมี่หลดจักก็ไปน้ำเพิ่นเนาะบางมือตอนกลับเพิ่นเพิ่นก็ข้าเวียข้างงานเพิ่นทิธุระเพิ่นเพิ่นกะบ,บ่ได้มาหาเ้าวสีเหาก็ต้อไดนย่างเมื่อเองแต่แนวไดก็ขอบใจหล้ยๆ้เนาะหมูครู ในสวงนัง้นเที่ยเพิ่นช่วยเลือเพิ่นซัพพอร์ตเฮาเนาะถึงสีสช่วยร้ายช่วยหน่อยแต่เป็นความจริงใจของมูอที่ว่าสามารถสวยเท่าไดขอบใจเล,ยลย้ยๆล้ยเนาะในสวงที่เห็นอยู่มอสพ่นไสเห็นมูคูเขาเจาะใสโทรศัพท์มีโทรศัพท์ใสตัวเองก็คืออยากได้โทรศัพท์เนาะก็เลยล่มกระป๋าคอไปเลาะคล้ายเครื่องเนาะส่วงวันเสาร์วันอาทิตย์มีมูแนะนํามาว่าไปคล้ายเครื่องอยู่ขี่รถลักแปดเนาะ ขอก็ปาปาเพิ่นกบฏอยากยินยอมันได้เลยเนาะแต่ว่าข่อยก็ดือ้อสู้ี่ไปเนาะก็เลยไปเนาะมูก็ให้ยืมเงินหาสิพันกีบทุกคนก็ไปเอาขนุมนำข้าเจา้าเนาะมาขายเลาะขายก็ทุกคนตามคิ้วถดใช้ไต่เนาะทุกคนรถเมืองมุ่นมารดเมืองปทุมพรมา,าก็เลาะขายนำผู้โดยสารที่ว่าเพิ่นมาเนาะ หากะเลาะขายล้างจากที่ว่าขายแล้วสวงเบิดเที่ยวรถแล้วฮากะลงไปขายอยู่บอนแคมทางน้ำพวกหานขายหักโม่เนาะก็จะมีผู้คนที่เขาเจ้ามาจอดสื่อหักโม่สิหากะเลาะขายให้ข้าเจ้าขนุมอันนั้นอันนี้หักม่วงเนาะที่ว่าหาเหลาะขายให้เพิ่นต s w i วันเสาร์วันอาทิตย์ก็สสมารถเก็บเงินในจำนวนหนึ่งเนาะเก็บเงินด้แสนกีบทุกคนหลก้กกระสือโทรศัพท์มือสองเนาะเป็นโทรศัพท์อันหลุนโนเกีย มือสองในราคา70,000กีบโนเกียไฟซ้า no ยหลุนที่เขาเจ้าหิตก็ตะกี่ทุกคนรุ่นโนเกียไฟซ้ายเนาะส่งขอความพันสบับต่อมือวาา่าซานไผมีสูมีแฟนกับแซดเนาะแซดกันอย่างไงแล้วตัวเองบ่มีสูมีแฟนกับแซดกับหมูเนาะแต่ว่าแต่ละมือกะแซดบ่ฮอดพันสบับหอกทุกคนแซดบ่ได้ฮอดซาสบับสมตีต้แต่ละมือเนาะ โทรศัพท์เครือองแหลกที่หามาได้ด้วยตัวเองจือได้เอาเป็นโนเกียหลุนไฟซ้ายสีแดงหลังจากไก่สีเฮียนจบหม้อหาเนะมีหมูค้นเวียดเนาะเขาเจ้าส่วนไปเห็ดเวียกน้ำเขาเนาะก็คือขอบกว่าของหมูค้นเวียดเขาเจ้าเห็ดแผ่นมันกวงเนาะแผ่นมีแผ่นหอมีกวงเนาะทุกคนเพิ่นชวนไปเห็ดน้ำเนาะเพิ่นกระชัยเงินเดือนเฮ้าเนาะ หลังจากนั้นเขาก็มาลุมกระปะกับลุงเนาะเพิ่นมาบอยเข้าไปเนเาะพอหลังจากเซ็งแล้วก็ตัดชินใจเลยจะเพิ่นบอยไปกันนี้ไปเลยทุกคนมูมาหับเนาะหอบเสือผ่าประมาณสองสามสุดเลยทุกคนใส่กระสอบเนาะไปมูมาหับก็คือตัดชินใจไปอยู่น้ำเพิ่นเนาะก็คือไปอยู่น้ำพ่นเวียดส่วงผักสามเดือนก็คือเหตุเวียกน้ำเพิ่นเนาะแต่ละหมือเขาก็ต่อนในตื่นก่อนเพิ่นเนาะปัด เงอนชูเงอนหลังถวยหลังบ่วงก่อไฟเนาะถาเพิ่นตื่นมาเนาะก่อนชิวาชิมีการหนึ่งหรือว,ว่ากวาดแผ่นมีกวงคอยก็จะพิกนหอบกะแตะมีกวงหันไปตากไปตากเนาะหลังจากตากแล้วขอกอบเขาห่มหอบเขาหม่หาหมแล้วก็จังมะแกะและ้วก็ซีแรงมากกะมานับแผ่นเนาะนับแผ่นแล้วก็มัดสวงางระยะที่อยู่กับเพิ่นเนาะเหากับเห็ดปฏิบัติแบบนี้ อยู่กับเพิ่นไปประมาณสามเดือนทุกคนเพิ่นก็หายเงินเดือนเดือนนึงสามแสนกี่ดีใจดีใจเด้ทุกคนตอนนั้นเนาะสมัติว่าหาเงินได้โดยตนเองเนาะหลังจากนั่นก็คือหูแล้วว่าตัวเองมีความผิดนะพรนี้จากเพื่อนก็คือกลับเมื่อ,อยูนะเพื่อนลุงอยู่ปากเซบัวไลแล้วก็เลยหอบเมืองเมืองโค้งไปเียนอยู่เมืองโค้งไปเียนอยู่เมืองโค้งมหกมเจ็ดส่วงที่เียนอยู่เมืองโค้งนั่น อีพหลักของข่อยนั่นก็คือเฮียนอสิบพรองต่อมาก็คือหับจากดำหน้าเกี่ยวเขาเฮี <c oughs> ยนอยู่หม้อซอโคโ้งเนาะจนจบหม้อเจ็ดส่วงไก่สิจบหม้อเจ็ดเนาะย่าชีวาเราเป็นคนเมืองแย่งดูแลข่อยตั้งแต่ตอน,ตตอน,ตตอนข่อยอยู่ก็พอกแมข่อยอยู่ไทยตอนอย่างหน,น่อยๆนะเพิ่นเสียชีวิตเนาะหลังจากเพิ่นเสียชีวิตแล้วพอแทะแทนพอผู้ห้กำเนิดข่อยมาเนาะมาแต่ไทยข่อยยังบ่งหูเลยว่าข่อยเคยมีพอเนาะ ได้ยินแต่ป๋าลุงเว้าสู่ฟังว่าเออพอมึงซื้อนั่นซื้อนี่เฮาก็ได้ยินแต่ซื้อซื้อแต่บ่เคยเห็นหน้าบ่เคยเว้าบ่เคยล้มเนาะเพิ่นกบ่เคยถามไบ่เคยทักหาสิเฮากเลยบ่ฮู้เพิ่นเนาะเห็นหน้าเพิ่นครั้งแรกกตอนสิเียนจบม .7 ก็บ่ฮู้สิปฏิบัติโตแนวดเนาะกแนวว่าเฮาบ่ได้ใหญ่นเพิ่นละเพิ่นกบ่ได้เลี้ยงเฮามาเนาะ และนี่ก็คือเรื่องเล่าชีวิตของข่อยเนาะต่างงแต่น่อยจนเฮียนจบมอเจ็ที่จริงมันมีรายละเอียดหยอยไปรายกวนหินเนาะแต่ว่ากับบริเล่าถึงขนาดนั้นเนาะสําหรับให้ที่ว่าอยากฟังต่อเนาะชีวิตแต่มหาไยจนหอดปัจจุบันเนาะสมารถคอมเมนต์มาได้เรา่อยจะเล่าต่อเนาะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมามันคือบทเรียนเนาะมันเป็นคู่ซ้อนที่ให้เฮาหูเนาะถึงความอดทนความบากบั่น เฮาบอ่อได้โทษพายเนาะว่าชีวิตเฮาเป็นแบบนี้ย้อนภัยบอ่อเนาะทุกคนเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนาะบ่ิพายสมัตเลือกเกิดได้เนาะทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือบทเรียนขอบใจทั้งปะทั้งลุกเนาะทั้งเอื้อยทั้งนนองทั้งญยาตที่พี่นองทั้งมูทั้งคูเนาะที่ว่าพนซอยซัพพอร์ตซอยดูแลซอยเทคแค่เฮ้าเนาะทุกสิ่งทุกอย่างก็กคือถือว่าเป็นบทเรียนเฮาผ่านมาได้มันคือเป็นบทเรียนอัน ลำค่าที่สุดทุกคนที่ว่าซ้อนเหฮาเข็มแข็งซ้อนหเหฮามีความอดทนซ้อนหเห่าสามารถต่อสู้กับอุปสรรคทุกอย่างเนาะที่คว้างหนาถึงแม้ว่าวันนี้เนาะเฮยังบอท่านได้รวยเฮยังบอท่านได้มีแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าเคยผ่านพามาในอดีตเนาะมันซ้อนเห้ฮาเข็มแข้งเนาะถึงว่าในอนาคตเฮจะเจออุปสรรคนักหน้าสาหัสร้ายปานในกระหล้วเต่เนาะ ให้ย้อนขึ้นไปถึงอดีตว่าเขาเคยผ่านความถุกหยากความลําบากผ่านอาดีตมาหลายปานใดเขาจะสามารรผ่านมาได้เนาะบอกกับตัวเองเสมอว่าทุกกวานีกูก็เคยเจอมาแล้วสิทุกอีกสิลําบากอีกกับ,บ่บเคยยานบ่เคยวากวันทุกมือนีเนาะความทุกความหากความลําบากเนาะบบเคยยานทุกคนยานแต่ความรวยความ มีความหังเนาะพ,พ่โบเคยหังโบเคยรวยโบเคยมีเนาะโบหูว่าชีวิตคนรวยชีวิตคนมีเนาะขาเจ้ามีแนวไรขาเจ้าปฏิบโตโตัติตแนวไรยานตัวนี้ทุกคนเพราะว่าเราโบเคยมีวิธีชีวิตแบบนี้เนาะส่วนว่าความถูกความยากความลําบากก็คือบรดยานอาจาะทุกคนเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนีด,ด้วยทุกคนขอบใจท้ายๆทุกคนที่ฟังคลิปนี้มาจนจบ